สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ ตอนนี้เวลา ตี 4:49 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มารับจ็อบหน่อย เดี๋ยวมาเอาผลไม้ไปขาย เพราะว่าวันนี้เราจะขายยางกันนะครับ ผมจะเอาผลไม้ไปขายที่ลานยาง เอากะว่าวันเดียวขายให้หมดเลยนะครับ ไม่เอาไปเยอะ เพราะว่าไม่มีเวลาไปขายต่อนะครับ จะ ขายวันนี้เสร็จผมก็จะกรีดยางนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง <coughs> ของก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนมากก็ที่เห็นจะเป็นส้ม แล้วก็มะขามหวาน เดี๋ยววันนี้ผมจะไปดูมะขามหวานก่อน เราจะไปเริ่มที่ร้านรถเล่นะครับ ไปดูร้านรถเล่ก่อนเลย โอเคครับมาถึงแล้ว อันนี้เป็นฝรั่ง ฝั่งทางนี้สตรอเบอรี่ มะขามหวาน สีชมพู
73 2 ลัง
ผมอยากได้สีทอง เดี๋ยวหาดูสีทองก่อนครับ
ก็มาลังมาลังบ้าง
อันนี้ก็เป็นส้มนะครับ สายน้ำผึ้ง มี 23 25 เดินดูห่างๆ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ ผลไม้เยอะนะ ไม่ได้มานาน อันนี้ก็สีชมพู
ถามเลยค่ะ
มีสีทองบ่
ทองย่างดอกลูกมันเฮิมหลายแม่ก็เลยบอกมา
บ่
มันสุกแต่ปลายมันหน่อยเดียว
อ๋อ
ชมพู่จ้ะ
ชมพู
หวานเนาะ ก็ใช้ได้อยู่ได้หลายชิ้นเหรอลูกนี่หลายสวน แล้วก็เก็บ
ชมพูมันฝักสวยนะครับ
มัน18 โล9 โล
มันสวย
ในร่างอันนั้น
สวยดี
15 โล
แต่ว่ามันจะหวานสู้สีทองไม่ได้ ตกลงเราได้ลำไยนะครับ เอาไปสัก2ถุง ได้ราคา 25 บาทนะครับ ลำไย ก็ลูกใหญ่อยู่นะ พอประมาณ โลละ25 เอาไป2ถุงนะครับ 20 กิโล ก็ใกล้จะหมดแล้ว เอาไปสัก 20 กิโล ขายวันเดียวให้หมดนะครับ ไม่เอาไปเก็บไว้นาน ได้ลำไยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินหาของต่อ ส่วนมากมีแต่ส้มเลยนะครับ ส้มสายน้ำผึ้ง วันนี้เจอทุเรียนด้วย เดี๋ยวขอไปดูรูปทรงกันสักหน่อย ทุเรียนพะวาย โลจักบาทครับทุเรียน โลละ150นะครับ เป็นทวาย อันนี้ของจันทร์หรือของใต้ครับ
ได้ค่ะ
ของใต้นะครับ ทรงก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าปีนี้ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นทวายนะครับ ขอทายจักหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
น่าจะมีอยู่เจ้าเดียวนะครับ ในตลาดเมืองทอง เท่าที่ผมเดินดูมานะครับ อาจจะมีหลายเจ้าแต่ผมเห็นอยู่เจ้าเดียว รูปทรงก็ ใช้ได้นะครับ สำหรับทวายมันถือว่าสวยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ป๊อกแป๊กนะครับ เบอร์เล็ก ที่เหลือก็จะเป็นพื้นโตหน่อย แต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ มาถ่ายให้ดูเฉยๆ ใครที่กำลังมองหาอยู่ ไป เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกันต่อนะครับ เจอสตรอเบอรี่สวยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูราคากันก่อน อันนี้เป็นต่อกิโลนะครับ จัมโบ้260นะครับ เบอร์ใหญ่220เบอร์กลาง190ครับ เบอร์เล็ก160เบอร์จิ๋ว130นะครับ ก็ต่อกิโลนะครับ ราคาต่อกิโล ตะกร้าหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ8กิโลครับ สวยไหมก็สวยนะ อันเนี้ยกำลังดีเลยนะครับ สีกำลังพอดีเลย มันเอาไปไม่ต้องรีบขายมากนะครับ สีพอดีเลย กำลังสวย อันนี้ก็กำลังแพ็คนะครับ เดี๋ยวขอเดินห่างๆนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ที่เขาเปิดเพลง ก็ร้านไหนร้านอุดรศิริพงษ์นะครับ ศิลพงษ์นะครับ อุดรศิลพงษ์ผมอ่านผิดตลอดเลย ก็ใครหาของสวยๆขายก็มาดูได้นะครับ ร้านนี้ก็มาจบที่ส้มนะครับ ผมได้ส้มสีทอง สีทองสวยๆ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ อันนี้เป็นเบอร์สวย เบอร์แว็ก อันนี้เป็นเบอร์4เบอร์5นะครับ อยู่รวมๆกัน ก็ราคา15 บาท ผมชิมแล้วมันโอเคนะครับ มันหวาน แต่มันจะไม่หวานเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับ มันจะหวานจืดนิดนึง เพราะว่าเป็นสีทอง แล้วก็มีมะพร้าวนะครับ ผมลองเอาไปสัก10กว่าลูกได้ ก็อันนี้เป็นลูกละ16 บาท คือลูกใหญ่นะครับ ใหญ่อย่างใหญ่เลยแหละ กำปั้นของผมมันก็ค่อนข้างโตอยู่นะครับ อันนี้ลูกมะพร้าวใหญ่กว่าเยอะเลย ก็เอาไปลองนะครับ10กว่าลูก เอาไปลองดูถ้ายังไงก็มันชอบกินอยู่แล้ว จะเอาไปทำน้ำมะพร้าวปั่นด้วยนะครับ ขายหมดก็น่าจะไม่ได้กิน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกัน เราได้ของไม่ครบตามต้องการนะครับ ได้ส้ม ไป4ตะกร้า4ลัง โลละ15 บาท ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับส้ม แล้วก็ได้เป็นองุ่นเบอร์รองนะครับ เบอร์ถูก ตะกร้าละ200 190หรือ290นี่แหละตะกร้าละ290แล้วก็มีมะพร้าวนะครับ ที่เอาไปลอง แล้วก็มีลำไย อันนี้เป็นลำไยสดนะครับ ไม่ใช่ลำไยตากแห้ง ได้มาถุงเดียวนะครับ ได้ถุงเดียว ก็โอเคถือซะว่ามาเที่ยวนะครับ ได้ของไม่ครบ มันคำนวณกำไรไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวจากนี้ผมก็จะขับรถไปเติมน้ำมันแล้วก็กลับบ้านกัน มาถึงแล้วนะครับ ตั้งร้านแล้วครับ ตอนนี้คนยังไม่มา แล้วก็ตั้งร้านรอนะครับ ก็กำลังขาย กำลังชั่งขี้ยางกันเลยนะครับ แล้วก็ชั่งเสร็จก็น่าจะจ่ายเงิน แล้วก็มาซื้อผลไม้กัน ก็ร้านเล็กๆครับ ร้านเล็กมาก มีผลไม้อยู่ 4 อย่างครับ มีอยู่แค่ 4 อย่าง มีมะพร้าวเผานะครับ มะพร้าวต้มนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ส้มนะครับ แล้วก็ลำไยถุงเดียว แล้วก็องุ่นผมได้มา 4 ตะกร้านะครับ 3 ได้มา 3 ตะกร้า ก็เอาขึ้นหมดเลย ของก็มีแค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นยางกันเสร็จแล้ว เขากลับกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่คนงานกำลังอาบน้ำอยู่ ก็ของเหลือนิดหน่อยนะครับ เหลือส้มน่าจะ2ลังครึ่งได้ ตรงนี้น่าจะลังกว่าๆนะครับ แล้วก็เหลือองุ่นเหลือแค่นี้นะครับ ครึ่งกิโล อันนี้เอาไว้กินเองนะครับ ก็กะแล้วนะครับ เอามาขายแค่วันเดียวให้หมด แต่ว่าส้มเนี่ยมันเกินคาดนะครับ <laughs> มันเกินคาดไปนิดนึง ก็เหลือส้ม2ลังครึ่งนะครับ โดยประมาณ ตรงนี้ประมาณลังครึ่ง แล้วก็ที่ยังไม่ได้เทนะครับ อีกลังนึง เต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ส้มถือว่าสวยนะครับ ส้มสวยอยู่ใช้ได้ แต่ว่าเราน่าจะเอามาเยอะนะครับ <coughs> ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บร้านเสร็จแล้วผมจะไปสรุปกันว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะได้กำไรแล้วแหละ
การขายผลไม้รอบนี้ของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ รอบแรกผมได้กำไรเลยนะครับ300 บาท เสร็จแล้วผมก็เอาของที่เหลือนะครับ ประมาณเหลือส้มประมาณ 3 ลังนะครับ ผมก็เอาไปขายที่ตลาดนัด ใช้เวลาขายประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ขายหมดสรุปแล้วผมขายอยู่ 2 วันนะครับ วันแรกขายเกือบหมด แล้วก็วันที่ 2 ขายประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะครับ เสร็จแล้วเรามารวมกำไรกันนะครับ ก็รอบแรกผมได้มาแล้ว 300 รอบที่ 2 ผมได้ประมาณ 1,000 กว่านะครับ ประมาณ 1,500 รวมแล้วก็ 1,800 บาท ส่วนค่าใช้จ่ายของผมก็มีแค่ค่าน้ำมันนะครับ ผมเติมน้ำมันประมาณ 1,000 นะครับ ผมเติมเต็มถังเลย 1,000 บาท ถ้าหักค่าน้ำมันนะครับ ผมก็จะเหลือกำไรอยู่ 800 บาทนะครับ ให้ทุกคนเอาไปคิดไปคำนวณเองนะครับ ว่ามันคุ้มไหมสำหรับการขายของแค่เอามาแค่ขายวันเดียวให้หมด ผมลงทุนไปประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็รวมค่าน้ำมันด้วยก็ประมาณ 5,000 นะครับ ก็ตีไปซะ 5,500 นะครับ ใช้เวลาขายอยู่ 1 วัน ผมได้กำไรเลยนะครับ 300 แล้วก็มาขายเก็บส่วนที่เหลือนะครับ ให้มันหมดก็อีก 1 ชั่วโมงเศษๆของวันถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ชมกันมาจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สุดท้ายแล้วขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วยนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกคนจงปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ